สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC นะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผม อยู่กับเด็กอ้วนนะครับ วันนี้นะครับ นี่คือเป็นอาหารนะครับ ของเด็กอ้วนนะครับ ผมที่ปอกไว้นะครับผมนะครับ นี่ยังไม่ปอกก็มีนะครับ เดี๋ยวจะป้อนเด็กอ้วนนะครับผมนะครับ เป็นกล้วยนะครับ ผมหวานๆเลยนะครับ ผม อ้วนหิวยัง อ้วนหิวยัง หิวยังครับ หิวยังครับ อะหิวแล้ว หิวอะไร หิวกล้วยใช่ไหม ไหนไม่มีเสียงต้อนรับเลยนะครับผมแม่แม่ FC ดูครับทุกคน หิวกล้วยใช่ไหม หิวกล้วยใช่ไหม หิว โอ้หิวหิวอ๋อโอ้หิว หิวอย่างแรงเลย อ๋อทำไมหิวแรงจังโอ้เล่นทราย โอ้หิวแรงจังเลย หิวหิวขอบคุณค่าก่อนสวยๆทำ ขอบคุณค่าก่อน โยกหัวก่อนโยกก่อน โยกก่อนทำยังไง ถอยก่อนถอยก่อน อ๋อหิวอย่างแรงเลย หนูหิวอย่างแรงเลยใช่ไหม เดี๋ยวพ่อเอาให้ลูก <coughs> หิวอย่างแรงเลยใช่ไหม เสียงดังๆหน่อย เสียงดังๆหน่อย อ๋อ ขอบคุณค่ะเอากวักมือก่อน อ๋อขอบคุณค่ะโอ้พ่อเข้าใจพ่อเข้าใจอ๋อกวักมือก่อนกวักมือก่อน โอ้ กวักมือกวักมือกวักกวักก่อนกวัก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 โอเคขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าสวยๆอ๋อ เก่งจังเลย ลูกสาวใครเนาะนี่เก่งจังเลยครับผม ดูตาแป๊วๆนะครับผมนะครับอยู่ตาแป๊วๆเลยนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมดู <laughs> เด็กอ้วนนะครับผมเด็กอ้วนนะครับอ่ะน้องปานฝันนะครับผมอ่ะยกหัว ยกหัว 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 ยกหัวขอบคุณค่า เอาไหมเอาไหมขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเดี๋ยวพ่อให้รางวัล โอ้ยเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับผมไหนขาไก่ให้ดูก่อนขาไก่เคาะก่อนเคาะถอยก่อน ขาไก่ให้ดู โอ้โหคุกเข่าเลยโอ้โอ้อ้อนไม่ไหวแล้วไม่อ้อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ครับครับครับเดี๋ยวพ่อให้ลูกเดี๋ยวพ่อให้ โอ้ ทำไมเก่งแบบนี้เนาะ ลูกสาวใครเนาะ ลูกสาวใครเนี่ย โอ้ยทำไมถึงเก่งแบบนี้เนาะนี่ อ่ะขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นยังขึ้นมาอ่ะโยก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 ไปโยกไปโอเค โอ้ยหมอบถึงพื้นเลยโอ้ยน่าเอ็นดูจังเลยลูกสาวใครเก่งจังวะ ลูกสาวใครเก่งจังเลยครับผมอ่ะ ไม่รักไม่ได้แล้วแบบนี้เนาะ อ๋อ <laughs> เสียงก่อน เสียงก่อนครับลูกขอบคุณค่าก่อน อ๋ออีกครั้งหนึ่ง เอาขึ้นมาเสียงก่อนเสียง เอาบนสูงก่อนอาปากอาปากก่อนอาปากก่อนเสียง เสียง เสียงก่อน เอามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลยวะ ขึ้นก่อน เดี๋ยวพ่อให้กิน ขึ้นบน ขึ้นมา สูงขอบคุณค่าก่อน โยกหัว โยกก่อนโยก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 หมุนด้วยหมุนด้วยหมุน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  หมุนด้วยโยกหัวโยกไปโยกไปโยกไปขอบคุณค่าเสียงด้วยเสียงด้วย โอเค เดี๋ยวพ่อให้กิน อร่อยจริงๆ อ่ะ อาย ขึ้นมา ขึ้นก่อน ทำยังไง เอากวักมือก่อน กวักมือ กวักมือก่อนกวักมือกวัก กวัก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 อ้าวเสียงด้วยเสียงด้วยเสียง อ๋อเอาขึ้นมาขึ้นมาหาพ่อก่อน โอ้ยเก่งจังเลยครับ กินแบบอร่อยเลยนะครับผม <laughs> ก็สวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับให้เด็กอ้วนนะครับผมนู่นนู่นโยกรอแล้ว <laughs> โยกรอแล้วขอบคุณค่าก่อนสวยๆอีกครั้งหนึ่งเสียง เสียงก่อน อ๋อเอาเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้ลูกคนเก่งคนเก่ง เก่งใช่ไหม เก่งไหม เก่ง โอ้เก่งอ๋อเนาะคนเก่งก็ต้องได้รางวัลเนาะ โอ้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง <coughs> ปานฝันสาวน้อยมีปานเนาะนะครับผมทางเพจนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแม่ FC เนาะนะครับก็อย่าลืมติดตามน้องด้วยนะครับผม เสียงก่อนลูกเสียงก่อน เสียง ก่อน เสียงอีก ดังๆ ปักมือก่อน อ่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ